ที่พ่อพ่ออยากพ่อดิ
อ่าสวัสดีครับพี่นางครับผมพี่นางสายแล้วสามเรื่องควบครับ มันก็สายแล้วว่าใช่
นางลองผาได้นี่นางลองผาครับล้อมเรื่องอ่าสไปแมน นางลองผาครับเก็บ เก็บมือละ มือละมือละขาบครับมือละอิ่มครับ ยังเข่า
ครับหนังก็เลิกนะครับ สวัสดีทุกคนทุกคนครับตรงนี้ก็เลิกงานกันแล้วครับมีการมีงานก็จ้างเนี่ยเด้อ หนังอุบลสายัณห์ซาวหนึ่งเก้าเจ็ดภาพยนตร์เด้อ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดในกันนี้ หนังของเราก็เลิกกันแล้วสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับตอนนี้ ก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วครับดึกแล้วครับ พรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางไปครับสมจิตบ่อทองครับ
โอ้เสียใจเด้พอได้ไปหา
ยังรักยังห่วงกันอยู่หรือเปล่า
กินเหล้าขาว
สวัสดีครับทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีและสวัสดี เรามาชมรายการทำงานของทีมงานอุบลสายัณห์ซาวครับอุบลอุบล หนุ่มอุบล โอ้ยกล่องคือมั่วซะหน่อยเนาะ โอ้ยคือมั่วซะหน่อย บ่ปันไดเว้ย ว่าน่ะไอ้อะไรมือถือเนี่ยนี่สิขายต่อ หางานเนี่ยตัว เอาอยู่อาจารย์นอดมือถือ ขายถือเอา
ขายจักบาทถึก
ว่าถ้าเราเจ้าให้ซื้อเนี่ยเขาบอกขายแล้วถ้าเราเจ้า
คุณหลายหลายครับ
ครับแต่ว่ามันตัวนี้ได้ตัวมันตายตัวมันพังถึงญี่ปุ่น
พูดจองงามเลยดึงให้คอยกัน
เอาดีๆนะครับเด้ออย่าให้มันเปื่อนนะครับเด้อสวัสดีครับสมเกียรติตอนเกาะครับผมสวัสดีครับวินัยทองสวัสดิ์ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในช่วงกันนี้นะครับผู้ชมเรากิจจอกันนะครับผมจ้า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  สุดยอดครับ ไอ เอฟ ซี ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเอ้ยอ้าวจอลงแล้วครับจอลงแล้ว พับครับพับอ๋อโอ้คือบอกแห้งแต่ <laughs> ว่าบอกแห้งมันเพื่อนของหน่อยเนาะ <laughs> เจ้าคือบอกแห้งมันเพื่อนของเนี่ย ครับพับจอกับพี่เทคนิคครับพับดี ครับ พับดีๆเด้อเอาพับพับเครื่องเครื่องหรอบ่พับเรื่องเครื่องเด้อไอเด้อพับงามๆเด้อ งามๆเด้อ เออมันอาจารย์เพชรกำลังพับจอ อ่าเพชรนอนน้อยแต่นอนนะนี่ครับผม เออโอ้ยงานนี้เว้ยอาจารย์เพชรนี่สบายเด้อบอกปอนบ่อยากให้ไปใส่ <laughs> แก้ว ทำอะไรอะไรก็ไม่ได้ขอตังค์ใครกูสิไปวันตัวสองบักปอมึงจำไว้
ข้าไปกินอะไรอย่างกินประกล้ากินเว้ย อยากถึงฮักเงิน กินเนื้อก็ประกล้ากิน
กับเพชรนอนน้อยแต่นอนนะ โอ้ย อืม แต่น้ำได้แล้วสิ ขี่แตกใจทรง
ทรงก็ทรงผู้ละ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับโอ้หมิ่นตด โอ้ยพวกเราตดอยู่นั่นวะ อันนี้ครับสายเด่นครับสลอง อาเฮียหมูมันตัดผมใหม่ครับสลอง ส่งผมใหม่เพิ่น ครับ มุ้ยเนี่ยสลอง แต่ว่ามันเกิดหมาหมากับวิ่งจักตัวอยู่นี่ กินหมดละ ได้สลองส่งผมใหม่ซะมันแล้ว สวัสดีครับ บี พี บี พี ครับสวัสดีครับชนกันรัติการครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับที่ผู้ชมไลฟ์สดในกันนี้ก็คือเรากับแก้วกับจอครับจอเจ็ดเมตรครับผม
ถอยรถมาใส่ด้วย
เอาหาเอาเดี๋ยวมันไหนๆกันไหนๆเอาเปิดแฟลชให้พร้อมปั๊บน่ะ ปิดแฟลชก็ได้เอา จะเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับเปิดแฟลชเพราะว่าแบตตัวนี้ ชนำมน บองบานตะการเธอมน เจริญแค่คันลอง ห่วย เวกเราบอก ห่วยมือถืออีกเครื่องนึงไปเสียเนาะ จะรักรักพี่ไม่มีวันที่เสื่อมคลาย จะรักรักเธอเรื่อยไป ไม่มีวันที่เสื่อม คลายหันออกมานอกก่อนสิเออหันออกมานอก เออถึงตั้งแล้ว ยบเอ้ยยบทวน เฮ้ยเขาบอกถอยดิเขาว่าเขาจะแบกเอา การเมียนตู้ของเงาครับพี่น้องกะ กำลังว่าสีเบิง แต่สีสายเก็บจอบัดนี้ โอ้สายสองเรื่องเหรอครับผมสายสามเรื่องนะแม่ เรื่องหนึ่งสายเสียงที่ <laughs> นี่ นี่ครับนี่คนคนอื่นคนบูดเวียกของแท้นาน ขันเอาตู้ไปเอารถไปจอดใกล้ๆกับบุยเวียกนี่เนาะเขาต้องเฮ็ด ไป ใส่
บ่วิดเด้
นี่ก้อนต้องถอดเนี่ย
ถอดออกเป็นหยังอยู่บ่
ว่าเราว่าไม่นอก อ่า หอดเฟซได้พวกนี้มัน กูเหมือนยังไงอยู่ในไอ้หรืออยู่เขามาหลายผลบ่ เอาไปยังดอกเฟซได้เอาไปใช่ปะ
บ่บ่วิดคือเอา
ล้างหัวบอกคือจัง นั่นคือเขาว่าติดแท้
บอกบอกก็บ่วิดคือเอา เอาอยู่มาอยู่
เอาไปยังดอก
บอกบ่วิดเด้
เราอยาก
เออนี่อีกอีกอันนี้อีก
อยู่มาจ้ะ
คือจังว่าว่าติดปะนี่ตอนเอาไว้ที่ใด
เออ
ว่า
พี่ประตูเลยจีเอาพี่ประตูเลย
ต้องอันนี้อยู่
เพราะข้าหนีอยู่แล้วมันต่ำอยู่แจ็คบเกียวอยู่แล้วเนาะ
ห่างอยู่
มันต่ำหนีอยู่แล้วเอาไปเลย เมื่อไรจะพอครับผม อ่าเธอพอ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่ โอ้ยไฟรถแน่นอนอีกมามันไฟเทคเว้ยโอ้มันไฟในโรงแรมเว้ย
แม่ว่าแน่นี้บ่ล่ะ
แม่นไอ โอ้ยหัวหน้าไฟบดบดจะไปม้วนสายไฟสอดดอกจะปลดไฟแล้วบ่ ไอ้
โอ้ยพ้นแล้วครับ
จากเดือน
มืออาชีพเขานี่
อาชีพยังไง
อาชีพเผาถ่าน
โอ้โหสวัสดีครับอาจารย์อ้วนเอสที สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ้านี่ครับตูมพงครับอาจารย์อ้วนสวยหนังครับ อาจารย์อ้วนเอาบอมิกไม่ดาน เอ็ม สามสอง อาร์ คิดถึงเด้ออาจารย์อ้วน คิดถึงคิดถึงคิดถึงอยากดึงเธอเข้ามากอด อันนี้ครับโอ้ทีมงานมีแต่มืออาชีพครับนี่อาจารย์สันมือมีแพ้วพ้าวแสงทองครับนั่น อากงขอให้ลาวาก ปังปังปังและก็ปังปังนะยังว่าอยู่เนี่ย สวัสดีครับท่านชาวทับผมออนทัวร์สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับโจโกกสวัสดีครับจอยแอนเจดมิวสิกสวัสดีครับทุกท่านนะครับ มึงนี่แหละกันแบกตู้ครับตู้ยังเนี่ยโอ้ตู้เบียดครับตู้ ดับเบิล โอ้ตู้เบียดเทอร์โบ โอ้ ให้คนไปแบกซอยอยู่ว่ารับรองตัวแตก <laughs> นี่ครับเบียดขางละสองตู้ครับกลางขางละตู้ครับอมิเจอครับ
ไปมันทำยังก็ตี
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
บ่มีหมองออกเลยครับต้นใจรถ
<laughs> ขยุนขัดหน่อยมันออกง่ายๆดอก อ่านี่ครับลีลากันแบกตู้ครับแบกแบกครับแบกครับแบกไปไหนแบกไปไหนแบกไปไหนแบกตามไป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 โอ้ยผากว่ามันมันแบกบอกหลาย <laughs>
มันเตรียมเรื่อง
เพชรตามไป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  อ้ออ้อ จวดสุดยอดครับครับ อี ดี เอฟ ซี ครับขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขามาชม บริการ บี เค ซาวครับ
บางล้านตัวคนก่อน
ขอบตัวขึ้นก่อน บนขอบบ่
พ่อมาแล้วกัน
ขอบเท่านั้น
นานคือที่หลังเลย
นะครับรถคันหน่อยสิเมียนเบิดบ่ครับมาเบิ่งคันหน่อยครับจอหนังบักไงครับนี่ ตอนนี้ตุ้มพงขึ้นสลาแล้วครับเรือโครงจอหนังนะครับ โครงจอหนังของเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับโดยทีมงานเฮียหมู ระบงซอด <laughs> แก้ว วิธีการเมียนพ่นครับอ่า เมียนนี่ต้องใส่วิธีกลยุทธ์หลายอย่างครับสวัสดีครับสุดใจลอยหาสวัสดีครับมงคลสืบศรีสวัสดีครับ
เมื่อจะมาครับขั้นไหน
สมาครับผม บ่เบิดก็ขึ้นราคาครับ <laughs> สวัสดีครับ สมัคร เจ บี Band สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบคิวฮีวันเดอร์คิวอาจารย์วันเดอร์ เอส เอ ที ซาวครับระบบเสียง เอส เอ ที ซาวโดยอาจารย์อ้วน
ตั้งกระบาลกันมาคืนก่อน
ครับผม เอาเบิ้งเมียนครับเบิ้งเป็นตาหักบ่ครับรถอาจารย์อ้วนครับเบิ้งรถเบิ้งรถครับพูนถึงรถคันหน่อยๆก็ตาหักนะครับผมโหสะท้อนแสงความครับสติ๊กเกอร์ รถน่ารักเหมือนพวงหนุ่มเลยครับ <laughs> ผมก็เด็กชายสายันน่ารักครับอาจารย์อ้วนคิดถึงนะ สติ๊กเกอร์ทอดแสงนะครับผม โอ้ ยุคโกดังครับบ่มีเวียกเข็ดผ้าอาจารย์นักดนตรีเมื่อขึ้นกลางจอสิบหกเมตรบนนี้กลางจอเจ็ดเมตรครับ เบิ้ลบริการครับผมอื่นผมจะไปวงสมจิตบ่อทองครับ ยังรักยังห่วงกันอยู่หรือเปล่า เจ้าห้องเพลงสมจิตเป็นบ่
บ่บ่ครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีลาสังสิทธิ์ครับผม นี่ครับโค้งจอขาตูมพ่วงครับครบเรียบร้อยอยู่ที่นี่ที่เดียวคันเดียวหมดเลยครับผม อยู่กันมาตั้งโดนบ่มีวี่แวว สัญญากันแล้วเสียงหัวเราะแห้งแก้วเลยเอ้ยเนาะสวัสดีครับสุริยาครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีลัง ลังสิทธิ์ครับผม สวัสดีครับอาจารย์นัดพวกพ้องมวยหัวหน้านัดเมื่อจากไหนคือบ่เลยว่าเบิ่งหนังว่าเจ้า <laughs> ฮอดบ้านแล้วครับ <laughs> โอ้หัวหน้าหมู โอ้
ทุกอย่างนี่
เฮ็ดทุกอย่างตัวนี้ ไปทุกอย่างเลยเฮ็ดเวียกเขาก็เฮ็ดนั่งเมืองนั่นก็ยืนเมืองนั่นก็ยืนนั่งเมืองนั่นก็นั่ง <laughs> สวัสดีครับพูดสวัสดีครับสวัสดีครับวินัทครับผมลพบุรี วันที่ห้ายี่สิบสี่ครับเจอกันครับเพียวพาวแสงทองครับที่จังหวัดลพบุรีครับ พบกันแท้แน่นอนครับอาจารย์สันครับ โอ้ตีนเป็ด ไอ้ระวังนี่ดีด้วยระวังถือตีนเลย <laughs> โอ้มึงก็บอกคักสิโอ้แม่นครับหมายความว่างระวังโดนถูกตีนครับหมายความว่ามันโดนตีน
กระโดดเทรนนะรองเท้า
เอฟ ซี อาจารย์สันเศร้าครับถึงบ้านแล้วครับอาจารย์นัดเมื่อบ้านครับผม นัดเมื่อบ้านเอ้า ไม่ตั้งชื่อเลยนะ เอฟซีอาจารย์สันมันว่า โอ้เสืองามเนาะอาจารย์สันก็เลยเสืองามมาใส่สักแต่
หลักเอาไป
รักก็ไม่ใส่
ปากนี่เหมือนนะ
นี่โอ้นังลานเรือบอกหลายหนึ่งก็สิเบิด ก็สิเบิดไอ้ ก็เหลือหลายเลยครับ สวัสดีครับเอใจรักสวัสดีครับเอเอใจรักที่กดแชร์คนเก็บหลาย ย่านเด็ก ตำกันเป็นห่วงด้วยครับเด้อโอ้ครับงานอยู่โกดังครับ นี่ครับงานหาเขาคนร้อยจะหลายครับงานจ้างคนร้อยมีสองคนเท่านั้น <laughs>
บิดอยู่บ่แข่งออกไปผมดี
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับใครมีงานมีงานครับก็ติดต่อได้นะครับภาพยนตร์ของเราแล้วครับ มีจอเล็กก็มีครับตอนนี้คันนี้จอเล็กครับเจ็ดเมตรครับแล้วก็มีคันจอสิบสองเมตรนะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งครับจอ อ่าสิบหกเมตรครับผม สามหน่วยครับ อ่า หน่วยหน่อยคนไหวอะไรกับมูม่วนจอยไงคนไหวสองคน <laughs> จอเจ็ดเมตรคนไหวเป็นสิบบ่
เขาเขาชื่อที่จะไปตำ
หัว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  หัวหัว
ว่ายังไม่เป๊ะเพชรในมันเบิดได้ยัง
หัวหัวเพชรหัวหัว <laughs> ไอ้ที่ เพชรหัวไอ้ที่เพชร หัวหัวหัว อ่า อยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้านฟังหมู่บ้านครับกับมีหมอลำครับบัมบัมรุมบัมบัม ครับก็ธรรมดาครับของหมู่บ้านไผของหมู่บ้านมันครับ ส่วนมากบ้านไผที่มีเครื่องเสียงเขาจะบกกลางเครื่องเสียงบ้านเจ้าของครับไม่ใช่เครื่องเครื่องเสียงทั้งบ้านอื่นเป็นเรื่องปกติครับบ่ซีเรียสครับ <laughs> บ้านสายันซ่าก็ต้องไปจ้างหมอลำทั้งอื่นบ้านทั้งอื่นก็จ้างหมอลำสายันซ่าไปครับเป็นเรื่องปกติครับผมนะแม่นบ่ไอ้
บ่จัก
อ๋อเป็นทุกวันเนี่ย
แม่นอยู่ครับ
บ้านไหมส่วนมากเขาไปโรงพยาบาลเขาเจ้าอ่อนบ่เครื่องเสียงบ้านเขาก็มีเขาก็บ่จ้าง ก็ธรรมดานะบ่ว่ากันเป็นเรื่องปกติ ครับผม สวัสดีครับตาไฟเบอร์แบนสวัสดีครับผมสุรัตน์ครับผม เป็นครั้งแรกนะครับการการไลฟ์สดครั้งนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปคนยังดูอยู่สิบเก้าล้านคนครับผม <laughs> อาจารย์สันหัวร้อยใช้ไฟบ่อาจารย์สัน <laughs> ซื้อตัวเพชรไปอยู่น้ำไหนบ่นี่ <laughs> นี่ครับจอหนังครับโอ
เป็น้ไปเมื่อไหร่ครับจิตใจครับเชิญเพื่อเฝ้า
<laughs> โอ้ยจอหนังเมื่อตัวนี้คือเก็บเลยไว้เถอะ ไม่ไหนไปใส่กับเป็นตอกไอ้ตัวนี่
รับรับมือสามงานที่ไหนเลย
เออ
ยังเว้นสองงานคือต้นว่าเป็นรอย
แม่น ครับ อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับการฉายหนังเกินนี้ พรุ่งนี้เราไม่ได้ฉายครับเพราะว่าจะไปสมจิตบ่อทอง นะครับศิลปินกุหลาบแดงนะครับอย่าลืมปิดไฟตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะสตาร์ทไม่ติด <laughs> แก้ว อยู่อยู่หรอกอยู่อยู่หรอกอ้าวดมใส่หัว เวลามันทับนิ้วทับยังก็เยอะเออเด้อ เออไล่นอนก็ได้อยู่เออ ก็ขอบคุณหลายๆครับทุกท่านนะครับที่กลับมาชมชมอ่ารายการไลฟ์สดครั้งนี้ครับ ก็ มืออื่นครับจะไปไลฟ์สดอยู่วงสมจิตบ่อทองครับก็อย่าลืมติดตามแล้วครับ มื้อนี้เฮาก็ว่างงานครับ ขอบคุณหลายครับทุกท่านครับที่กดติดตามเราชมครับขอบคุณหลายครับเด้ออย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube สายันเศร้า Channel แล้วก็ช่อง YouTube ขนอยเองครับสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับเด้อเด้อกังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงตึงจวด